ในอีกจุดหนึ่งยังคงมีความกดดันให้อิสราเอลยกเลิกการโจมตีเมืองราฟาที่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของชาวปาเลสไตน์นะคะ ส่วนทางกองทัพอิสราเอลเดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮามาสล่าสุดไปโจมตีโรงพยาบาลในข่านยูนิสค่ะ แพทย์ชาวปาเลสไตน์ได้แชร์ภาพจากภายในโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะในคลิปเนี่ยปรากฏภาพผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ท่ามกลางควันและเศษซากอาคารที่พังลงมา ก่อนที่แพทย์คนดังกล่าวจะพูดว่าเราถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีที่โรงพยาบาล จากนั้นก็เตือนคนที่อยู่ในอาคารให้หลบค่ะหลัง
We are committed to finding and returning the bodies of those hostages in Gaza.
จากมีเสียง ปืน กองทัพอิสราเอลออกมาระบุว่าปฏิบัติการนี้ดำเนินการโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ที่มีความแม่นยำวัตถุประสงค์เพื่อให้แน่ใจว่าโรงพยาบาลนัสเซอร์ยังทำหน้าที่สำคัญในการรักษาผู้ป่วยในกาซาไม่ใช่เป็นที่บัญชาการของกลุ่มฮามาส เพราะมีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองว่ามีศพตัวประกันที่ถูกจับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้
Hamas systematically uses hospitals as terror hubs. According to intelligence assessments and information we gathered on the ground, over eighty-five percent of major medical facilities in Gaza have been used by Hamas for terror operations.
และนี่เป็นภาพเมืองราฟาที่ยังถูกโจมตี ก่อนหน้านี้เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันว่าอิสราเอลจะเดินหน้ารุกไล่ฮามาสในราฟานะคะ หลังจากที่พลเรือนอพยพไปจากราฟาแล้ว โดยที่ยังไม่กำหนดวันเวลา แม้จะมีเสียงต่อต้านจากนานาชาติก็ตามค่ะ สันนิบาตอาหรับได้เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติดำเนินการและตัดสินใจเกี่ยวกับการหยุดยิงตามหลักมนุษยธรรมโดยเฉพาะการโจมตีเมืองราฟา ย้ำจุดยืน สาม ข้อ คือหยุดยิงทันทีในกาซา ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่กาซาอย่างไม่ถูกขัดขวาง และ สาม สกัดแผนความต้องการเคลื่อนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปจากดินแดนของพวกเขา ผู้แทนถาวรสหประชาชาติของสันนิบาตอาหรับประจำเดือนกุมภาพันธ์ระบุว่าเราไม่สามารถยอมรับได้ว่าคณะมนตรีความมั่นคงและประชาคมระหว่างประเทศนั้นเพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่งนี้
Now we are about the new looming threat that was uh, ordered by the Prime Minister of uh, Israel to uh, undertake uh, a military operation in Rafah, where about one point five million Palestinians uh, uh, facing a very disastrous humanitar- humanitarian situation. So we insisted and we reiterated our position to prevent this catastrophic scenario and to, uh, to see the international community and the Security Council shoulder their responsibility to prevent this deterioration of the uh, situation. We cannot We cannot accept that the Security Council and the international community keep inert uh, towards this uh, very uh, dangerous uh, situation.
ความเป็นอยู่ของผู้คนในราฟานะคะ นอกจากจะขาดแคลนอาหารก็ยังเผชิญกับการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า ชาวเมืองต้องหาวิธีใหม่ๆมาแก้ปัญหานะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้กังหันลมขนาดเล็กขึ้นไปติดตั้งบนหลังคา แปลงพลังงานลมมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ใช้สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะ อย่างเช่นการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าโครงข่ายในการส่งกระแสไฟฟ้าในกาซานั้นถูกทำลายไปมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ส่วนโรงไฟฟ้าที่มีอยู่แห่งเดียวในกาซาก็ปิดตัวลงค่ะ